ค่ะ แม่ไหย่น้อยสิพาตำข้าวปุ้นนะคะ บ่มีหยังมากมายนะคะ ตำข้าวปุ้นของแม่ไหย่น้อยก็มีพริกนะคะ กับกระเทียม ใส่ลงไปค่ะ มื้อนี้ใส่เป็นพริกสดสองสีนะคะ กับกระเทียม ตำพริกกับกระเทียมให้แหลกนะคะ ใส่หอมแดงลงไปค่ะ หอมแดงซอยนะคะ มะเขือเทศค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ตามด้วยบีบบักนาวนะคะ รสชาติก็ขึ้นอยู่พี่น้องมักเนาะค่ะ แม่ไหย่น้อยก็กินเผ็ดเปรี้ยวส้มนะคะ เผ็ดเปรี้ยวออกหวานนิด แต่ว่าบ่เค็มนะคะ แต่ว่าให้ออกรสปลาแดกอยู่ แต่บ่ได้ถึงกับเค็มเลยนะคะ รสชาตินี่ก็ขึ้นอยู่ความมักของพี่น้องเนาะค่ะ ใส่ปลาแดก บัดนี้ก็จะใส่น้ำตาลลงไปค่ะ ผงนัวนะคะ หน่อยหลายสุดแต่พี่น้องนะคะ ความมักบ่คือกันเนาะค่ะ น้ำปลานะคะ ปลาร้าค่ะ เฮาบีบีมะเขือเทศให้แตกนะคะ จากนั้นเฮาก็จะชิมรสชาติก่อนนะคะ วันนี้เป็นตำข้าวปุ้นปลากรอบนะคะ ขาดเปรี้ยวไปหน่อยนึง เพิ่มหวานนิดนึงนะคะ ออกเปรี้ยวหวานเค็ม สี่รสก็ได้แล้วแต่พี่น้องมักนะคะ นี่เราก็จะเติมน้ำปลาแดกลงไปนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่ข้าวปุ้นนะคะ ใส่ข้าวปุ้นลงไปเลยค่ะ หน่อยหลายแล้วแต่พี่น้องเฮ็ดนะคะ กะปริมาณเอาเนาะค่ะ มันหลายแม่น้อยก็สิแบ่งออกนะคะ ข้าวปุ้นนี่เพิ่งฮ้อนๆนะคะ เพิ่งลวกเสร็จเมื่อกี้นี่เนาะค่ะ เป็นข้าวปุ้นแห้งเนาะค่ะ แม่น้อยซื้อข้าวปุ้นแห้งมาลวกเอานะคะ ช่วยเข้ากันค่ะ ซิมก่อนนะคะ หลังจากใส่เส้นลงไปแล้วพอดีบ่ รสชาติโอเคแล้วค่ะ นี่เราก็จะใส่เป็นสาระแหน่ลงไปนะคะ ตำข้าวปุ้นของแม่ไหย่น้อยนี่ สิบ่คือของผู้อื่นเนาะค่ะเพราะว่าใส่สาระแหน่ใส่หอมแดงลงไปสิเพิ่มความแซ่บความนัวขึ้น กว่ากันหลายนะคะ จากนั้นแม่ไหย่น้อยก็จะตักใส่จานให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเดี๋ยวเรามาเบิ่งตอนตักใส่จานนะคะนี่ก็คือหน้าตาของตำข้าวปุ้นของแม่ไหย่น้อยนะคะก็จะโรยปลากรอบลงไปนะคะ เห็นไหมคะจะเพิ่ม ความอร่อยเนาะค่ะด้วยปลากรอบนะคะ ง่ายๆค่ะพี่น้อง ตำข้าวปุ้นปลากรอบนะจ้าเห็นบ่จ้า จัดสีสันให้น่ากินนะคะ เดี๋ยวเรามากินกันจ้าเราก็มาชิมกันนะจ้าตำข้าวปุ้นปลากรอบนะคะ ฝีมือแม่ไหย่น้อยนะคะครบรสเลยค่ะเผ็ดเปรี้ยวหวาน ตำขนมจีนปลากรอบนะคะ แม่ไหย่น้อยเป็นคนมักกินข้าวปุ้นเนาะค่ะ เป็นคนมักกินเส้นๆนะคะเขาจะกินแบบ ตักใส่ปากเลยก็ได้หรือเขาจะกินแบบห่อแบบนี้นะคะสาธิตกัดกินให้เบิ่งเนาะค่ะ นะคะ ใส่ปลากรอบลงไปค่ะนี่ค่ะ แซ่บ กินแบบห่อก็ได้อรรถรสอีกแบบนึงค่ะ ผู้ที่เขามาเบิ่งแม่ไหย่น้อย ที่ยังบ่ทันได้ชินกับการกินแม่ไหย่น้อยแม่ไหย่น้อยจะบอกไว้ก่อนนะคะว่า เวลากินข้าวของแม่ไหย่น้อยจริงๆจะเป็นตัวตนจริงๆก็คือ กินแบบเอาวิถีชีวิตจริงๆนะคะบ่ได้มากระมิดกระเมียนแล้วก็กินนะคะแม่นสิบ่ต่อหน้าหรือลับหลังก็คือเก่านะคะนอกจากสิออกงานสังคมนั่นน่ะนะคะ การที่เฮาอยู่บ้าน เฮากินเป็นตัวตนของเฮาน่ะ บ่ได้แปลกหรอกค่ะ ถึงแม้แม่น้อยสิกินออก YouTube มันก็คือตัวตนของแม่น้อยเนาะค่ะ พอบอกแล้วนะคะว่านำเสนอ การกินกันอยู่แบบบ้านๆตามนิสัยและ ความเป็นอยู่ของคนบ้านๆนะคะ ดังนั้นก็บ่มีการแอบนะคะแต่ออกงานสังคมน่ะ แม่น้อยก็กินกระมิดกระเมียนอยู่ค่ะบ่แม่นว่าโอ้สิไปกินจังซี่ก็บ่ไหวนะคะสังคมก็อีกแบบนึงอยู่บ้านก็อีกแบบนึงนะคะ แซ่บพี่น้อง อีกคำหนึ่งนะคะ กินแบบห่อก็แซ่บค่ะ ใส่มะเขือเทศลงไปแน่ ใส่ปลากรอบรอนะคะ น่ากินปะคะ แถมท้าย ตามสไตล์แม่ไหย่น้อย ต้องคำใหญ่ๆ บ่กินแบบแอ๊บคือไทบ้านเขาหรอกค่ะ กินแบบนี้แหละค่ะ โดยนิสัยนะคะ แล้วรักจากใจนะจ๊ะ รักนะ จุ๊บจุ๊บ